สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นผ้าปิดปากสีขาวดำค่ะ อันนี้นะคะเขาจะแจกในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ค่ะ เวลาที่แจกนะคะจะเป็นระหว่างตี 4:35 นาทีค่ะ จนถึงเวลาตี 4:45 นาทีนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งจำนวนที่แจกเนี่ยจะเท่ากับจำนวนคนกดไลค์ค่ะ ส่วนลิงก์นะคะทุกคนเขาเนี่ยจะมีการแจกลิงก์ไอเทมนะคะใน Discord ค่ะ ก่อนเวลาแจกจริงๆนะคะ ไม่นานค่ะ แนะนำให้ทุกคนนะคะติดตาม Discord ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับอันที่สองนะคะจะเป็นมงกุฎไฟค่ะทุกคน ชิ้นนี้เนี่ยจะแจกนะคะในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ค่ะ เวลาตอนตี 5นะคะจำนวนทั้งหมดนะคะ เริ่มต้นที่ 6,666 ค่ะ แล้วก็จะบวก 1 สต็อกนะคะ ทุกๆ 1 ไลค์แล้วก็ทุกๆ 1 ผู้ติดตามค่ะ จากยอดปัจจุบันนะคะก็จะแจกประมาณ 8,500 ชิ้นนะคะ จนถึง 9,000 ชิ้นค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะมีลิงก์ให้แล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ไอเทมนะคะไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนสำหรับอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นหอกสีดำค่ะ จะมีปีกด้วยนะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีการแจกนะคะทั้งหมด 2,500 ชิ้นค่ะ เมื่อมีคนกดไลค์โพสต์นี้นะคะของเขาเนี่ยถึง 2,500 คนค่ะ โดยเจ้าของไอเทมนะคะเขาจะประกาศวันเวลาที่แจกอีกครั้งเนี่ยเมื่อครบตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้แล้วนะคะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมเข้าไปช่วยกันกดไลค์นะคะ ให้ครบถึง 2,500 ไลค์ค่ะ เขาจะได้เอาของฟรีชิ้นนี้มาแจกกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย